สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม ก็สิมาตาม แนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขุนกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วของปู่ เข้าตัวเน้นพร้อม งวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วของปู่ก็เข้าตัวเน้น อันนี้ก็ไล่มือปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์โทรปู่ก็มีได้อพี่น้องได้อ ปู่ให้วิ่งรูดบนล่าง1กับ4ปู่ให้เน้นที่1 4กับ ถ้าวิ่งกับเข่าเนาะพี่น้อง4อยู่หลักร้อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บน เลขบนก็ออก4 5 3เนาะพี่น้องเนาะ แต่ปู่ให้เน้นที่1กับเข่าล่าง ส่วนจับคู่ปู่จับคู่ให้กับเข่าตัวเน้นพร้อม11เข่า11เข่าตัวกลมของปู่พร้อม ปู่เน้นให้คือ14 11 44ปู่วงกลมให้ เลขเบิ้ล11 44พี่น้อง เอา เบอร์โทรปู่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหลักฐานของเก่าก็เป็นลายมือปู่พร้อมเนาะพี่น้องเด้อ เอามาตามกันต่องวดวันที่16 สิงหา 2565แอดก็สิได้เขียนได้ลอกเอาไหมเนาะพี่น้อง บ่เอาลายมือปู่ ลายมือปู่มัน ปู่เขียนเลขติดกันเบิ่งยาก ก็คือ วันที่ 16งวดวันที่16 สิงหาเอ้ย2566บนล่างเลขติดบนล่าง บน ล่าง เลขติดบนล่างนะพี่น้องเลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างขีมี่ 0 2 4 6 7 8 9เลขติดบนล่าง มี0มี2มี4มี6มี7มี8มี9ทั้งหมดก็มี7ตัวเนาะพี่น้องมี7ตัว เลขติดบนล่างของปูที่มี7ตัว ส่วนเลขวิ่งบนล่าง บน ล่างวิ่ง เลขวิ่งบนล่างปูให้0 0กับ4วิ่งรุ่นบนล่าง0กับ4แต่ปูก็มีตัวเน้นให้อยู่เนาะพี่น้อง ปูก็มีตัวเน้นให้ บนล่างวิ่ง0กับ4เอาจับคู่ก่อนจับคู่02 04 06 06 08 90โอ้เลขติดศูนย์หมดเนาะพี่น้อง เลขติดศูนย์ เลขติดศูนย์ ก็มี97 70แล้วก็40โอ้บ่หลายคู่เนาะพี่น้องมี8คู่ แต่4004ปูกลับให้เลย แต่ก็ต้องกลับตัวทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าตัวเน้นไว้ที่หลังนะพี่น้อง ขีมีเลข3ตัว เลข3ตัว6คู่ ส่วนเลข3ตัวก็ขีมี7 0 4 7 4 0เลขตัวเดียวกันปูกับ โอ้เลขตัวเดียวกันพี่น้อง ปูวินให้ 0 7 4เลขบ่ได้หลายตัวพี่น้องปู วิน จับคู่เต็มชุดเลย0 0 4 7 0 4 7 4 407เลขบ่หลายพี่น้องเลขชุดเดียว แล้วก็4 4 7 4 7 0โอ้ยเลขชุดเดียวพี่น้อง ปูวิน ปูจับคู่ให้6ประตูเลย
8 8 6 5 ไม่
ปูขุน ส่วนเลขวิ่ง บนล่างวิ่ง0กับ4ปูเน้นให้ที่0เด้อพี่น้อง ปูเน้นให้0 4ตัวกันตัวร่อง ส่วนตัวเน้นจับคู่ปูก็เน้นให้กับบ่หลาย ปูเน้นให้อยู่ที่40 20แล้วก็70เพราะว่า เลขวิ่งปูเน้นที่0ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด0 02 04 70พี่น้อง ส่วนเลข3ตัวปูก็เน้นในหางเดียวมันเลขตัวเดียวปูวิ่น6ประตูเนาะพี่น้องไป ปูวิ่น6ประตู หาจับจองลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเฮา ปูวิ่นให้ได้6ประตู หาจับจองลอตเตอรี่ก็มีมาล่ะ เอาพี่น้องชัดเจนดีวะ เลขติดเลขวิ่นของปูกับ0 2 4 6 7 8 9บนล่างปูให้วิ่ง0ครับ4เน้นที่0เลยพี่น้องเน้นที่0เน้นที่0นี่ ตัวเน้นของปู ส่วนจับคู่ปูก็เน้นให้3คู่3คู่3หาง ทั้งหมดมี8คู่ปูจับคู่ออกมามี8คู่ ปูก็เน้นให้3คู่ ส่วน3ตัวปูก็เน้นหางเดียว เลขชุดเดียว แต่ปูวิ่น6ประตู นี่แหละพี่น้อง บนล่างวิ่ง0กับ4เน้นที่0ส่วนจับคู่ก็0 2 0 4 0 6 0 8 9 0 9 7 7 0 4 0เน้น2 0 2 0 4 7 0ส่วนเลข3ตัว704อ่านแต่ตัวเน้นกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขชุดเดียวตัวเดียวปูวิ่น6ประตู พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้กราบขอบพระคุณปูคุณหลายๆที่แบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวด เพราะว่าเลขปูเข่า11เข่าตัวเน้นพร้อม กะมาเบิ่งหลักฐานของปูมันตัวน้อยเนาะพี่น้องมันตัวน้อย พี่น้องเฮาไปแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ มันตัวน้อย แล้วตัวน้อยแล้วก็ปูเขียนติดอันนี้อยากห่างก็สิเบิ่งง่ายกว่ากันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเบิ่งง่ายกว่ากันอยู่ อันนี้นี่ของปูพี่น้อง กี่แคปหน้าจอลายมือปูก็ได้ นี่แคปหน้าจอลายมือแอดก็ได้ได้พี่น้องเด้อ เอา วันที่16สิงหา 2566ขอให้โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม